เจ้าอยากเห็นบ่วะจะนั่งของขับอยากเห็นแล้วชิแก้ชิแก้ให้เบิ่งนี่ชิแก้ชิแก้ทางในมันให้เบิ่งนี่นี่เห็นบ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 ่เห็นคักแล้วบ่อเนื้อเนื้อครัวไม้กินนี่ละนี่เห็นแล้วบ่อแน่เห็นเลยมามานนับเบิ่งในคัว อยากหาคนมาหนับเลยลกินแล้วเหรอกินแล้วกินแล้วยากินอันนี้และเปิ้งไก่อันนะี้ครูเอามาให้หน่ละกินก็ปวดแสบหอกกินผู้เดียวผู้เดียวยังหลายคนปนั่นฮะหลายคนอยู่ปนั่งเอาหลายกระลูกล้านนี่แล้วมาอันคนนั่นคนอยู่ในเฮือนแบบผู้เดียวนี่แต่ว่าอยากอยากได้หมูมากินน้ำมา อันนำนำนี่อยากได้ผู้มานับเงินนี่ยนะลังเถื่อแขกเอาเงินมาจ่ายให้อันนับบองดูเฮ้ยใครในนั้ <Okay. S 1> <Okay. S 2> นโอเคน้องพี่น้องตอนนี้ก็มาโหดขึน้นพอตุก้อนอีกแล้วเนาะซึ่งก็เห็นคลิปเพิ่นไปซื้อคำนาะบอกเงกินกัสิถามเพิ่นไปถามเรื่องเงินเรื่องคำเนาะเ <c oughs> นไงพเจาะเนาบ่าเนาะอ่าเป็นจนังได๋พ่อเจ้าไปเบิ่งคำนะ่ะ <c oughs> ไปเบิ่งคำเป็นผู้ทราบ่หรือไปซื้อคำเมื้อเช้านี่่นะ ไปบึงเลยบ่ออยากจะไปเปลี่ยนเงินเพิ่นว่าอะังไหนฮะไปเลยอยากจะไปเปลี่ยนเงินเลยวันนี้เราไปแล้วมันจักว่าลายเป็นดหกเฉนถูกไหก่อนแล้วเขาเปลี่ยนเปลี่ยนบาทน,นีบ่บ่อค่อยมันมัน <copied> คำเลยค่อยมันจะไปได้บนไดนไหนไปกันมันมันอื่นไปแล้วคันไปกันดีไปกันมันนอนอยู่พุ่นอยู่กูจาน <laughs> หมดยาก็วอนข้นนานน่นนอนก็นอนเลยๆเจ้าชวรเลยใ่โอ้ยเจ้าชวรคน้นนนนามันว่าทุ่หามึงดูผู้สาวอันสรงหู่นเหมือนข่าวฮทังลุมแล้วไอีกแหละนี่ไโทรมาก่อมไปผัดใส่โลเออ

เออเออน่นนัอู่อเออเป็นอะไรรำนกเซลูใแเลูเท่าดวพันักอเท่าดาวฮ่ามักอยู่แล้วเดี๋ยวพังบุจการเหเราบูมาเฮือนบ่มาอยู่นนหเฮาได้เท่าดาวได มากแล้วมากนะ่ะฮ่าฮ so so yeah, oh ่าเออแม่ดก right. yeah. um. ับเจนอืมแม่นอยู่แล้ว ผู้โทรมาจังเวียงจันทร์เด้ออีเด้อจังเวียงจันทร์เด้อเจ้าเจ้าแมนบ่อยู่เวียงจันทร์บ่เจ้านี่นันแมนแมนเวียงจันทร์เวียงจันทร์นครหลวงนี่ละอันผู้โทรมากี่นี่เจ้าผู้จักบ่โทรมาคอยนั่นผู้ชาวนั่นอยู่อยู่อยู่กับเจ้าบ่อยู่ใกล้เจ้าบ่อยู่ไสบุนนันอันยู่เวียงจันทร์คือกันแหละเออได้ยินข่าวว่าอยูอันอันโทรเป็นผู้หญิงนน่นบ่แมนอยยู่่เวีงจันท์บแมน ยูเวียนจันนี่กะบยูเทาใคอยู้นี่แหละสิเออเออเออใครเวียนจันต่อใครฮะเบิ้งเจ้าตลอดนะตุกอนบดบดฮอดกันชาลัดชิงคัปโปเออยูใช้เออทัวบดชาว่าทุกประเทศโลดเบิ้งนั่นยูเฮือนยูเฮือนเด่นยูเฮือน มามามาชุมเมือ่อชุมมาอยู่นี่แหละบกคาดบโมฮาตชายดอกไผ่ทิดอ่อ,อ,<ฟ>ดองนะทิดอ่องยังไม่ได้มายังยังมาแล้วฮักก็เมื่อชองยาคู่อยู่คิ้วหลุดพุนหลุดมีพุนเรายาคู่มายามมาเนี่ยนัย่น เอามาอยู่ชวันก็มาได้กว่าเยอ,อแมันอยู่ไก่ดีไ่เจ้าอยูย่เบียโอ้ยใอยใส่ซอนลกจักเอาไปหาจรนากาืนเช่าแล้วเอยไปห้าเอาอเออเอเอโชวดีโชวดีอะไรอันไหน อโทมาพวมเชานี้คอยเอาเบอร์ให้ท้าเวียงจันทร์สองคนพนโทรมาจะว่านี้จักจักบูแมนเสียงนี้อีกคนนึงเบิ้งอ่าโทรหาผู้สาวอันกินนู้พสาเบิ้งใอ้ึงอยู่ว่าไหนกอนติดสานก่อนติลายขนาดก็หงายหงายอันนั้นอัดปงเยี่ยมนะพวสาวมันเลี่มเนาะไืดมมือไ ฮัลโหลว่างเลยเดอ้อบันเดอ้อผมม่งนี้พายุน้ำเดอ้อฮะลรม,มกับใครเริ่มันลูกหลานนี่นะเข้ามาเอาขนมนั่นนี่เดี๋ยวนี่ขนมมันอัน,นยัาครัวมาให้นี่นะนี่เดี๋ยวนี่มีแต่เข้าขนมเข้าจี้จักชิมเงยังกับเงยังเลยนี่นี่เขาจี้อันนี้กันนี่อันนี้ครับ อันนี้ก็ปิ้งไก่อันนี้ชิรช้องปิ้งนี่บังดูนี่ชิคินเบิร์ดเบิร์ดเจ้าว่าผู้เดียวนี่ยางครูเอามาให้น่ะเจ้าเออชิคินเบิร์ดเบิผู้เดียวอันนี้จะเบิ่งดูนี่บมากินตัวใหหญ่เ็นบ่มากินเอยนักกว่ามากินเอยนักกว่ามือได้เนี่ยชิมาลงมากินเอยเนาะเห็นบ่อมือใด้ชิลงมากินปิ้งไก่เอยนี่ อยากไปห้องบุปไปเนาะ<อ>มาเด้อคันชิมากินปิ้งไก่เด้อจักหน่อยจักหน่อยผู้ผู้ผู้เขาไว้นี่ยมาก,ก่อนแล้วบ่ได้มากินช้ำได้ยินรึเปล่าเออมันมีอยู่ได้ผูชผ้ชิผู้ชิมาก่อนเจ้าคันเจ้าบุมาก่อนเขานี่ย<อ>นี่เด้อนี่เด้อยินรึเปล่เลี้ยว เดี๋ยวมาใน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 เนี่ยคู่ออมาให้กินในหมัดหนึ่งในเดี๋ยวนี้ไม่ยังจักเป็นยังแล้วอยู่ในในนี่ก้อยก้อยจะให้เจ้ามาหนับบางเด้ว่ามันมีอยากมีผู้หนับพนะมาหนับมาอันดำในเดี๋ยวนี้ไม่ยังเลยอยังไงคะจักเป็นยังแล้วเจ้าจะเห็นบ่ทางไหนมันมันมี่ยังเจ้าว่าจะเจ้าจะเห็นบ่่วอวะจะเห็นแล้วชิแก้ชิแก้ให้บ่เนี่ยชิแก้ ที <Z an pi> ่แก่ทางในมันนะเบิ่งนี่นี่นี่เห็นบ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 ่เห็นคักหลือบ่เนี้ยเนี้ยครูเอามายี่กินนี่ละนี่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วเนี่ยเห็นเลยอ่ะมามานับเบิ่อนไอ้กัวอยากหาคนมาหนับเลยกินแล้วกินแล้วเนี้ยกินอันนี้แล้วปิ้งไก่อัเนี้ยครูเอามาให้หนึ่งละ กินก็บวดแสบหกินผู้เดียวผู้เดียวยังหลายคนปนันเนาะหลายคนอยู่ปนันเอาหลายกระลูกลานนี่แหละมาอันคนนั่นคนอยู่ในเฮือนบบผู้เดียวนี่จังว่าอยากอยากได้หมูมากินน้ามาอันน้ำน้ำนี่อยากได้ผู้มานับเงินนี่นะหลังเธอแขกเอาเอาเงินมาจ่ายให้อันนับบ่งด้วเฮ้ยใครในนั้น มาไ,ไวๆเด้อคันทิมาเด้อคันมาชาแล้วบททันเขาได้<า>เออจุกกดดัเนเออมาบังดูมาบังดูมานับบังดูไปอยู่ไปหักจากยามใดคอยว่าคันไปชาแล้วบททันเขาคันไปไวใครแนี่ยก็กลับหมดแล้วอ่ะเออกลับไปแล้ว เมื่อใดที่มาบอกเ้อชิดูทาท่เป็นหลัดเอาไปเงินบอกมาเอาเงินเงินปลายทางก็ได้ดอกคารโรดนั่น <Okay. S 1> อเืม,มยากดอกมันแห้งอันกินข้าวบะเชบเนี่ยุถกยถุกหาค่อยหาค่อยแล้วก็กินข้าวลกันกันได้โย่ใครละบ่ กินเขาน้ากันได้ใครรับว่อนอนน้ากันได้ใครรับว่เออเห็ดยังเห็ดเครื่องขายบ่ไปคือว่าไปกินเข้าอยู่ใช้เขา,านี่หน่อคือว่ากินก,กินเขาก้อนกินเข้าเชขานีบ่บลเออเออบออืม แล้วบุญนน้ทำไดเดอเ้อแล้วบุญเดอเ้อแล้วบุญหอกเขาเนี่<ส>น้ำบดท่วมเมื่อวานเจ้าน้ำบดท่วมบ,บ่มบบคือว่าน้ำท่วมมันเชียงขวางบ่ลงบ่บางบ่เขาบอกยวนี้ยังไม่ท่วมแต่ว่าขั้นมันขึ้นสูองอีกน่าจะท่วมคือว่าเจ้าขุนกันเครื่องขึ้นไปพูบ่แม่เจ้าบอกหรือไผเชา้ชาหวังเนาะอืม ชาว,ชาวนีบ้านเจ้าเหรอเนี่ยบ่บังด้นะอันนอนน,อนันชื่อนนลับอันนิ่งไรไดเดอน้ำท่วมไดอ,อยาด้วคันน้ำท่วมกระไรก็บูไปทักอื่นเอามาฉวันเพื่อาชินไปต้อนเอาโล <c oughs> โยนบันพูมาแล้วความชิไปต้อนเนา เออโชคดีโอเคคุยอิดเชอาเราก่อนดิผู้สาวผู้งามคือขาวนะเช้าอืมคุยผู้าคืองามคือขาวแท้บอกลูกชายโทรมาต้องคิดหน่อยคุยเช้าคนโคตรขาวสิ่นับเป็นแต่เอฟซีพวกยูทูบมาถ่ายอย่งอิจฉาเราตอนนี้อืมมันเป็นแบบนี้ตอนนี้ลูกชายเพิ่งโทรมาครับพี่น้องลูกชาย ล <Hello. S 2> ูคือ,คอว,ว,ว่าคือคอเหนตโทรมาวาโทรมาไหนมีแบกว่าปีที่ี่ฮะเห็นอะไรเลยลูกอ,อ,ยอยู่เฮือนนี่แล้วฮะฮะ ชงเปงงน็นไดยังไงเหตุเป,ป,ป,ป็นไรยังเป็นอยู่ดอกพันเห็ดอะไรล่ะอยากเห็ดอะไรจมโนเ้เาน่นนะเอาอเดี๋ยวโตวขึ้นก็พอเท่าไม่เท่าตวลยเาเอยู่ามแลอุรัมเยไปเอออีกอีกคำม,มัน คำกับมะเห็ดเอากินนี่นะมันเอาเห็ดเอาชาใบเป็นอยังตัวเปล่าเนี่ยคำรดก็ได้เพือนป่อเลยมันเอาเมื่อห้าห้าผูวพุ่นกว่าขี้นี่นะโทษเชื่อเลยมองดูมันมันใช่มันมันท่านใช่ดอกมันเอาเมื่อพุ่นแล้วมันเห็ดฉบายมันวัดชนะเอาแล้วมันจะคู่วหนึ่งได้หรือใดตัวอยู่ไกลไปไดนกับมันเนาะเออถามมึงลดมันมัน มันมาเอาเต็งยังมันเอามาชำชำใบชำปนู่อยู่เพื่อนพ่อบ้านผู้เด่นแนะนำมือใดอันนั้นเต็งยังชิบไปเอาเออทถามมึงมัดอะไรท้ามเือเห็นเลยพูดเอาพูดสาวที่เราคุยกันนี่กลางคืนกัคุยกันตลอดบ่บ่เมื่อคุยเมื่อบ่มื่อได้คุยแต่เมื่อแ่แฟน้อยทีคุยกับมันมันนี่เลยแค่สาฮะ เส้นผังามเฮงพิลึกแถวเราโอ้ยข้าวชาวในเมืองเนาะมันก็งามเลยเฮ้ยโทมาลิ่งน้ำแดงบาได้อ๋เท่ากูบมือแล้ววานี่ข่อยก็เห็นโทมาลินงจนวัดมือวานนี่โมเมนต์ว่าจะผู้นี้แหละวะบ่จะผู้นี้แหละเนาะนี่ไม่ซาลวงพระบางเพราะว่าเอาได้เ่ราีชาวบ้าเขาเอานี่แต่แล้วโมเมนต์เขาลวงพระบางนี่ยเขายังจัดในได้ซาซาอย่างก็ลงเองที่นี่นะจากอันนี้ไปก็ห้อง ดวงพบางเวังยังกันคำมวนเราจนจำไม่ได้มันลายคนห้องประจักษันั่นห้อยากให้คุยให้เขาพังแหนมอนโทรมาตั้งแต่อด่านนั่นท้องเมื่อเลี้ยนติดหมอเนี่ยโทรมาเขาโทรมาให้ยังเอามันโทรมามันอยากอันพาเงินมาให้เขาห้องประจักษ์สาวหรือผู้บ่าวด้วยนี่ผู้ชายนี่แหละไสิทุจรนนั้นนี่ฉี่ฉี่นั่นนั่นให้ดึงคือกันกคำมอนอยู่ อยู่อันนี้แล้วอยู่อยู่เมืองไทยนี่นโะมน,นี่นส่งเลขวันซีแล้วให้ตัวจ่าเลย๊ยโมน,นี่นันที่เอาหมูแนบัน,นช่วงแนบันน้ำหอมอมันเห็นเขาอันดมแก้มมันชุบหน่นอ๋อ้โมันแล้นี่นี่โอนี่เด้อที่ ชื่อเพชรเพื่อนจะไหนตุ๊จัน่นนี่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 มอน,น,นี่มอนี่อยู่อยู่ใช้ชีกกโปรดอนดอนะคนชื่อดอนจังหวะแล้วคนลาว่าตุ๊กจั่นบัได้มันปากไทยได้ได้ขับ <LT> ขับอยู่ไดหมอน,นี่ดอนไดหเอาบระจักษ์ก่อนมันปากหน่อยๆเพ้าเนี่มันอยู่ในห้องงานมอน,นี่เงินมันหมดช้ำอันนี้อันนี้มีแต่เงินบาทอ๋อมาให้เบิ่ง ไม่ได้จัโทระัยแล้วมันโทรมาเอาบิจักความมันเด็กผักงั้นมาให้เจ้าเรื่องไหนนะครับเอามันอันจะไข่นล่แหละการนเออเดกันกระมออยู่เมืองไทยแล้วมันกัดจิพาักมาให้หาพันมอนี่น่อยเนาฬิกาเลื่อนหนึ่งหรือน้ำหอมเนี่ยกอบนาฬิกาเดือนนาฬิกาเลื่อนหนึ่งเลื่อนหนึ่งว่ะวงหนึ่งวหนึ่งนะความหมายนะวงหนึ่งวงหนึ่ง เจ้าเขาใส่ภาษาลาวยากอะไรเนาะอขาจะเป็นไชนยากเนาะภาษาไทยเอิ้นห้านซ่อมนาฬิกาอืภาษาลาวห้านซ่อมโมงห่านแปลงโมงว่าถ้ามีเอฟซีทางฝั่งไทยอยากคุยน้วเจ้าจนไห้อยากให้คุยคุยบ่เพิ่นว่าซื่นชอบในโตเจ้าที่ไปฮาลมสาวน้อยบบดนี้เพิ่นว่าจักพาเงินมาให้เจ้าป้องพี่น้องเป็นที่ชงมาให้ทุจานตกู มันนนั่แต่ถามว่ามันมันมันให้เบิ้งมาเราเบิ้งเงินข่อยน้อยลอยก็เบิ้งเอาเงินหน่นยไปหลึกเหรอขุนช้ามาไันสิงคโปร์ว่าตัวจันที่ใดมันมาเชียร์เอาบอลอันผู้ชาวท่านนี่เอ้ยเขามาตายบอกว่าดำน้ำเป็ี่ยนเขาไปนอนน้ำมาหน่อยเหนือถึกไหมนอนนี่เดี๋ยวเหนืองมันพี่นี่เมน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 ื่นถึกไหม

เออเออ <ice> เออเออเออ to เออเออเป็นไรอ่ะน <anat om> <envy> ้องก็อยู่ดีไมีแห้งอยู่บ่เออยาดอกมาแล้วบ่แม่ตัวมามาบ้านพี่นะเอออยู่น้ำผูดใด้ด้น่ะแม่ตัวนอยู่อยู่น้ำเพื่อนไผ่ บลูบอกเออเออเออเห็นอยู่นะบลูโอเคน้พี่น้องมาหานี่กับมยังไลน์นะบอเอ็นกับคจบคลิปเนาะว่าจบคลิปเอฟซีเพิ่งยังอยากเบิ่งอยู่เกนะตูก้อนนี่นพี่น้งอเนนงเกินบกระเป๋าเสื้อผ้า,นาหนะแพ้โคตรหลายเลยพี่น้องเลย นุงาตจะของเงินผลงนเด้อขอเบิ่งก่อนพี่น้องเสื้อนอนยังลายอีหลีบอเอ็นยังบมีสามผืนมีเดือนมีดาวเด้พี่นองเ้ยผมป้ายังกลางคืนบากี่มาส่งดาวเด้อพียงเอ้าแล้ม้อนอีกะบอมียังลายเนาะพี่น้องบเอ็นกสิขอตวลำลาบลเอ็นอซีคิาคินาังพอกับบเอ็นใหม่นาะ สบายดีและสวัสด,สสดีพี่น้อง